ลูกเขยมังกรบทที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าใครสวมเขาให้ใครกันแน่ คำด่าที่หยาบคายแค่ไหนเสี่ยห้าวก็ด่าออกมาหมด สองวันที่ผ่านมาโยโวหลิงรับรู้มาโดยตลอด เฉินเฟิงคืออะไรที่น่าขยะแขยงและน่ารังเกียจสำหรับเสี่ยห้าวมาก ในที่สุดวันนี้ก็ได้เจอถึงแม้เฉินเฟิงจะไม่ได้ดูไม่ได้อย่างที่เสี่ยห้าวบอก แต่โยโวหลิงก็ไม่ชอบ เขานั่นแหละ เสี่ยห้าวพูดขึ้นอย่างเย็นชาตอนนี้ที่บ้านตระกูลเสี่ยคนที่เขาเกลียดที่สุดไม่ใช่เสี่ยเมิ่งเหยาแต่เป็นเฉินเฟิง โดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่รู้ว่าหอลินจงเหวยเป็นเพื่อนของเขา เขาก็ยิ่งเกลียดเฉินเฟิงเข้ากระดูกดำเลย เพราะถ้าไม่ใช่เฉินเฟิงแนะนำหอลินจงเหวยก็คงไม่สร้างความอับอายให้กับเขาและเสี่ยฉี่ชาว ถึงแม้ตอนนี้จะไม่มีเฉินเฟิงตอนนี้คนที่รับผิดโครงการที่ยู่ฉอวนซานก็ยังเป็นเขาเสี่ยห้าวไม่ใช่เสี่ยเมิ่งเหยา เพราะฉะนั้นการที่ได้เจอเฉินเฟิงนั่นคือเรื่องทั้งหมดที่ทำให้เสี่ยห้าวโมโห แต่ตอนนี้ต่อหน้าโยโวหลิงเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญคือเขาได้เห็นทักษะของเฉินเฟิงแล้ว เขาเองรู้สึกว่าขนลุกอาจถูกเฉินเฟิงทำร้ายจนตาย หลิงหลิงจำหน้าตาของไอ้ขี้ขลาดไว้คราวหน้าถ้าเจอไอ้ขี้ขลาดนี้เธออยู่ให้ห่างมันเลยนะเธอจำความน่าขยะแขยงของมันไว้เลย เสี่ยห้าวพูดขึ้นด้วยเสียงที่เย็นชา ถึงแม้เขาจะทำอะไรเฉินเฟิงไม่ได้ แต่เขาสามารถใช้คำพูดเพื่อเอาชนะเฉินเฟิงได้ ไม่ต้องห่วงจะไม่ให้เขาเข้าใกล้ในระยะเกินสามเมตร โยโวหลิงเหลือบไปตามองเฉินเฟิง ความรู้สึกของเธอที่มีต่อเฉินเฟิงแย่มาก ถ้าเขามีความเป็นลูกผู้ชายพอเขาก็คงไม่เป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้าน ไม่เป็นแมงดา ดีมาก เสี่ยห้าวพยักหน้า โอเคเสี่ยห้าวงั้นนายกลับไปได้แล้วเดี๋ยวเพื่อนสนิทก็มาแล้ว โยโวหลิงเหลือบไปมองเวลาแล้วพูดไล่ นัดเจอเพื่อนสนิท เฉินเฟิงว่ามันรู้สึกแปลกๆทำไมต้องมานัดเจอที่โรงแรม เขาทำไมรู้สึกว่าบนหัวของเสี่ยห้าวมีเขาควายงอกออกมา โอเคที่รักคุยกับเพื่อนสนิทเสร็จโทรหาฉันนะ ฉันมารับเธอนะ เสี่ยห้าวพูดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย อืมรู้แล้วน่ะนายรีบกลับไปเถอะ โยโวหลิงพยักหน้าด้วยความรำคาญ โอเคที่รักงั้นผมไปก่อน แม้ว่าเสี่ยห้าวจะยังไม่อยากกลับ แต่ก็ขยับขาแล้วเดินในใจก็ค่อยแต่คิดว่าอีกไม่นานเขาก็จะจีบโยโวหลิงสำเร็จ แต่ทำไมโยโวหลิงถึงไม่พาเขาไปเจอเพื่อนสนิท หลังจากที่เสี่ยห้าวกลับเฉินเฟิงก็เดินเข้าลิฟต์อีกไม่ถึงสิบนาทีฮานหลงกับกู้ตงเซินคนพวกนี้น่าจะมาถึงแล้ว ขาหน้าเฉินเฟิงก้าวเข้าลิฟต์โยโวหลิงก็เดินตามเข้ามาแต่เมื่อเห็นเฉินเฟิงก็กำลังจะขึ้นไปชั้นสิบหกเหมือนกันโยโวหลิงก็รู้สึกไม่พอใจเมื่อคิดว่าต้องอยู่ในลิฟต์กับเฉินเฟิงที่ไอ้ เหม็นสิบวินาทีเธอรู้สึกขยะแขยง แกออกไปรอรอบหน้าไม่ได้เหรอ โยโวหลิงขมวดคิ้วแล้วถาม เฉินเฟิงเลิกคิ้วแล้วถามลิฟต์นี่ของบ้านเธอเหรอ เหลือบไปมองเฉินเฟิงแล้วพูดลิฟต์ไม่ใช่ของบ้านฉันแต่ฉันขึ้นไปกับแกแล้วรู้สึกขยะแขยง เธอรู้สึกขยะแขยงเธอก็ออกไปไม่มีใครห้าม เฉินเฟิงยิ้มจางๆกล่าวผู้หญิงอย่างโยโวหลิงคงถูกหมาอย่างเสอนอห้าวเลียบขาแข้งเลียขาจนเคยตัวสินะถึงได้คิดว่าคนทั้งโลกต้องยอมเธอหมดแต่เขาไม่เหมือนกับสุนัขอย่างเสี่ยห้าว แก โยโวหลิงชี้ไปที่หน้าตรงจมูกของเฉินเฟิงรู้สึกรำคาญไอ้ดอกจันดอกจันดอกจันเหม็นกล้าที่จะมาต่อล้อต่อเถียงกับฉันงั้นหรอ ฉันฉันทำไม เฉินเฟิงกอดอกแล้วมองไปที่โยโวหลิงอย่างเฉยชา แกมันขยะชาตินี้ก็เป็นได้แค่ลูกเขยที่แต่งเข้าบ้าน โยโวหลิงค่อยปล่อยมือลงมาแล้วก็ปลอบใจตัวเองฉันไม่เหมือนกับคนแบบเฉินเฟิง เฉินเฟิงเม้นอริมฝีปากก็ฉันชอบที่จะเป็นลูกเขยแต่งเข้าฉันมีความสุขเกี่ยวไรกับเธอ ในที่สุดลิฟต์ก็มาถึงชั้นสิบหก โยโวหลิงรีบก้าวออกจากลิฟต์โดยที่ไม่หันมองข้างหลังเธอไม่อยากอยู่กับเฉินเฟิงต่อสักวินาทีเดียว เฉินเฟิงเอามือล้วงกระเป๋าแล้วค่อยๆก้าวออกจากลิฟต์เดินไปยังห้องชุดที่จองไว้ เขาเดินไปถึงมุมห้องเฉินเฟิงก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย อืมช้าลองออาพี่เป้าเจ็บหิวมากขนาดนั้นเลยเหรอ ประตูก็ไม่ปิดเฉินเฟิงเบิกตากว้างแล้วมองไปที่ฉากที่อยู่ตรงหน้า โยโวหลิงหาที่เปรียบไม่ได้เธอก็ถูกชายวัยกลางคนที่มีหน้าท้องโตกดติดกับประตูในขณะนี้จูบและแทะ มันน่าแท้จริงๆ ชายวัยกลางคนอย่างกับไม่เคยเจอผู้หญิงมาเป็นร้อยปีในขณะที่กำลังซุกไซคอมืออีกข้างของเขาก็ล่วงเข้าไปใต้เสื้อผ้า โยโวหลิงหายใจอยู่หอบตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องและใบหน้าของเธอก็แดงก่ำ อะแฮมอะแฮมขณะเดียวกันเฉินเฟิงก็ไม่สามารถทนดูต่อไปได้ถ้าไม่หยุดเขาทั้งสองคนสองคนนี้ก็คงจะดอกจันดอกจันกันตรงประตูแน่ เสียงกระแอมของเฉินเฟิงทำให้ทั้งสองคนได้สติ โยโวหลิงค่อยๆดึงเสื้อผ้าของตัวเองที่หลุดรวยโป๊เปลือยออกมาหลังจากที่เห็นว่าคนที่อยู่ตรงหน้าของเธอคือเฉินเฟิงสีหน้าของโยโวหลิงก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวทันทีไอ้ขี้ขลาดนี่กล้าเดินตามฉันเหรอ เฉินเฟิงไม่ตอบแต่กลับถามกลับนี่คือเพื่อนสนิทที่คุณว่าจะมาเจอหรอ ถ้าเกิดเสียห้าวรู้หญิงที่เขาเพิ่งคุกเข่าและเลียแข้งเลียขาหน้าให้ แต่กลับถูกชายอีกคนก็จับกดขาหลังไปที่ประตูแล้วจูบอย่างดุเดือด เสียห้าวจะรู้สึกอย่างไร เฉินเฟิงครุ่นคิดอย่างรังเกียจ โยโว่หลิงผู้ชายคนนี้เป็นใคร ชายวัยกลางพุงโตมองเฉินเฟิงด้วยใบหน้าเย็นชา พี่เป้าไอ้นี่มันก็แค่ขยะชื่อเฉินเฟิงเป็นลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านตระกูลเสี่ย โยโว่หลิงรีบอธิบายกลัวชายวัยกลางเข้าใจผิด ลูกเขยที่แต่งเข้าบ้านตระกูลเสี่ย ชายวัยกลางคนขมวดคิ้วดูเหมือนเขาจะได้ยินใครพูดแต่เขากลับคิดไม่ออก โยโว่หลิงพยักหน้าพูด พี่เป้าพี่ต้องจัดการกับไอ้ขยะนี่นะตอนที่อยู่ในลิฟต์มันลวนลามฉันค่ะแต่ฉันก็ด่ามันไปคิดว่าด่ามันแล้วมันจะวิ่งหนีไป คิดไม่ถึงว่ามันรนหาที่ตายถึงกล้าเดินตาม ไม่ต้องห่วงนะที่รักเดี๋ยวฉันจะจัดการมันให้เอง หลิวเป้าปลอบใจแล้วมองไปที่เฉินเฟิงด้วยสีหน้าที่หมองและน่ากลัว ไอ้หนุ่มกล้าหาญมากผู้หญิงของฉันแกก็กล้ามายุ่ง ผู้หญิงของแก เฉินเฟิงยิ้มเยาะมันไม่ใช่ชายวัยกลางคนที่สวมเขากับเสี่ยห้าว แต่เสี่ยห้าวต่างหากที่ให้สวมเขาให้แก่ชายวัยกลางคนคนนี้ แกหมายความว่ายังไง โยโว่หลิงมีผู้ชายคนอื่นอีกเหรอ หลิวเป้าฟังออกในสิ่งที่เฉินเฟิงพูด อดไม่ได้ที่จะเหลือบไปมองโยโว่หลิง พี่เป้าไม่นะฉันไม่มีนะอย่าไปฟังที่มันโกหกพูด มันใส่ร้ายฉัน โยโว่หลิงรีบส่ายหัวแล้วอธิบายแต่ในใจเธอก็เกลียดมากผู้หญิงอย่างเธอใครซื้อของให้มากกว่า เธอก็กลายเป็นแฟนของคนนั้น เหมือนกับเธอกับหลิวเป้าเพราะหลิวเป้าเองก็ซื้อให้ไปห้าแสนหยวนเธอถึงได้ยอมนอนกับหลิวเป้า แน่นอนว่าเสี่ยห้าวเองก็ให้เธอไม่น้อยเหมือนกัน ประมาณสามแสนหยวนแต่กับเสี่ยห้าวโยโว่หลิงกลับไม่ชอบ ท้ายที่สุดเสี่ยห้าวก็เป็นเพียงนายน้อยของตระกูลที่เสื่อมถอย แต่หลิวเป้าเป็นบุคคลสำคัญของกองกำลังใต้ดินในเขตตะวันออก ดูจากบารมีของหลิวเป้าเขาก็อยู่ไกลเกินกว่าที่เสี่ยห้าวจะเปรียบเทียบได้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ